ให้กำลังใจ
มาให้กำลังใจครับ
มาเบิ่งมาชมนำซื่อๆ นี่ล่ะ โครงการใหญ่เด้
ครับ โครงการใหญ่
มาดูมาชมโครงการใหญ่ครับ โอ้ สุดยอดเลย
ส่องเบิ่งก็บ่รู้แล้วว่ามันสิใหญ่สิน้อยปานใดเนาะ
บ่เห็น ได้ยินแต่ว่าอันแล้ว
เออ
เออ แต่ว่า สวัสดีครับพี่น้อง อันนี้พ่อใหญ่สายมาเยี่ยมโครงการก่อสร้างน้ำประปาหมู่บ้านของหมู่ที่ 6 ครับพี่น้อง โครงการใหญ่ ครับ เจ้าหน้าที่ มาเบิ่งถังประปา เจ้าหน้าที่ อบต. เจ้าหน้าที่นำ รองนายกนำครับพี่น้อง รองนายก อบต. แล้วก็ อบต. ของแต่ละหมู่บ้านในตำบลด่านศรีสุขแล้วครับพี่น้อง มาเยี่ยมชมโครงการใหญ่ ประปาใหญ่ 5 ล้าน 3 ครับพี่น้อง ใหญ่ครับ คันประปาถังนี้แล้วเสร็จก็ได้ใช้หลายหมู่บ้านครับพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับ ครับผม พากันมาเยี่ยมมาชมโครงการใหม่เนาะครับเนาะ
ครับผม มิติใหม่ของการทำงานของสมาชิก อบต. ครับ
ครับ
มื้อนี้ อบต. ทุกคนจะทำงานร่วมกัน
ครับ
เป็นหนึ่งเดียว ครับ จะบ่แม่นว่า อบต. บ้านนี้เจ้ารับของเจ้า
ครับ
แต่เฮาจะมาดูแลเบิ่งแยงซอยๆ กัน เพราะเฮาเป็นทีม คือตำบลของเฮา เฮาจะเบิ่งแยงซอยกัน
ครับ
ในฐานะผู้บริหาร แล้วก็หน่วยทีมงานบริหาร
ทีมงาน
ของ อบต. ด่านศรีสุข
สภา ครับ สภาทั้งหมด
ครับนี่คือมิติใหม่ของการทำงานของ
นะครับเนาะ
ครับผม อบต. ด่านศรีสุข
สุดยอดครับ สุดยอดครับ เยี่ยมชมนะครับเนาะ
ครับ
พากันเยี่ยมชมครับ พี่น้องเด้อ นี่พ่อใหญ่สายมา พาทีมงานเพิ่นพามา ก็มาเบิ่งการก่อสร้างของประปาหมู่ที่ 6 ก็ในตำบลด่านศรีสุข ในของตำบลนี่แหละครับพี่น้อง ถ้าประปาหน่วยนี้แล้วเสร็จ ก็คงจะได้ใช้นำหลายหมู่บ้านครับพี่น้อง อันนี้พื้นที่ อันนี้บางทีพักเพิ่น ตรงบรรยากาศ อันนี้ก็สวนไม้ครับ ไม้ผล สวนมังกรครับพี่น้อง โคน้อยค้ำไว้
ถามอ่ะ
ครับ ครับ อย่างไรเนาะ อันเป็นผู้รับเหมาบ่ครับนี่ เป็นผู้
บ่แม่นครับ มาซอยเถ้าแก่เพิ่นครับ
มาซอยเถ้าแก่เพิ่น มารับ
ผู้รับเหมาไงอยู่บ้านใบแก้วครับ
อ๋อ รับงานใบแก้วครับ แต่ว่าหม่องเฮ็ดนี่สัญญาจักเดือนครับนี่
แต่ละหน่วยประมาณอยู่ 3 เดือนแล้วครับ
ก็หน่วยนี้เด้ครับ จักเดือน
ก็ 3 เดือนแล้ว
3 เดือนบ่ครับ แล้วเสร็จภายใน 3 เดือนนะครับเนาะ เฮ็ดถังพร้อมวางท่อเรียบร้อยบ่ครับ
ครับผม
ครับ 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 เอาละครับ อันนี้
แต่ละหน่วยอยู่ประมาณ 3 เดือน ประมาณ 3 เดือน
อ๋อ ครับ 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 แล้วพี่น้องพ่อใหญ่สายพามาถามเบิ่งเพิ่นสร้าง ก่อสร้างแล้วเสร็จ งบประมาณเพิ่นสร้างจักล้านครับนี่ จะรู้ชัดเจนบ่ครับ
อันตัวนี้บ่รู้นะ
บ่รู้ครับเนาะ ครับ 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 บ่เป็นหยังครับ 5 ล้านบาท อย่างน้อยเนาะครับเนาะ ครับ
ประมาณ 5 ล้าน
5 ล้าน ฮู้คร่าวๆแล้วครับว่า 5 ล้าน 3 แสนครับพี่น้อง
ประมาณ
ประมาณเนาะครับเนาะ ตัวแล้วเสร็จกับใช้ได้ นี่เป็นถังครับพี่น้อง อันนี้แหละครับ งานสภา อบต. กันนี้กะพ่อใหญ่สายกะมาพามาเบิ่งมาชมเด้อครับเด้อ อันนี้ในตำบลนี่เฮาก็เป็นสมาชิก อบต. ก็มาเบิ่งมาดูแลมาเยี่ยมชมโครงการเพิ่นซื่อดอกครับ เล็กๆน้อยๆครับ เอางานมาฝากพี่น้อง เอาสิ่งที่เป็นประโยชน์มาต่อพี่น้อง ให้ชุมชน ให้ผู้อยู่ทางไกลทางใดก็แล้วแต่ทั่วโลกนะครับเนาะ มาเบิ่งมาชมนำกันนะครับเด้อ อันนี้งานสภา อบต. ครับ ไปไสก็เฮ็ดงานนำกัน ไปเพียงแต่ไปให้กำลังใจ ไปเบิ่งไปดูแลนำนะครับ ก็เรื่องก่อสร้างก็ ครับ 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 สวัสดีครับนายกครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม โอ้ นายกเพิ่นก็มาครับ เพิ่นถอดคราบแล้วเพิ่นก็มา เลิก
แปลงร่างอะเนี่ย
<laughs> ถอดคราบแปลงร่างเพิ่นก็มานำกัน อันนั้นทางทีมงาน มาเบิ่งมาชมนำเด้อครับเด้อ นี่
เป็นโครงการประปาผิวดินขนาดใหญ่มาก
ครับ ขนาดใหญ่มาก งบประมาณกี่ล้านครับนายก
5 ล้าน 7
5 ล้าน 7
ผู้รับจ้าง
ผู้รับจ้าง
5 ล้าน 6
5 ล้าน 6
แก้วฟ้า
แก้วฟ้าครับ ร้านแก้วฟ้ารับจ้าง <laughs> นั่นล่ะครับ นี่ พ่อใหญ่สายก็มีแค่นี้แหละครับเด้อ สิ่งเป็นประโยชน์เอามาให้เบิ่งให้ชมซื่อดอกครับ เป็นโครงการใหญ่ครับ อย่าลืมบอกกระดิ่งบอกกระโลงพ่อใหญ่สายนะครับเด้อ หวัดดีครับ